เพราะท่านรักษาใจเราให้ใสๆถูกหลักวิชานะ แต่ อย่าลืมภารกิจที่ยิ่งใหญ่นะจ๊ะ ที่จะตั้งทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรผู้ให้แสงสว่างแก่มวลมนุษยชาติทุกรูปแบบ นี่เนาะ ทุกรูปแบบเลย อย่าขาดแม้แต่วันเดียวนะจ๊ะ เรื่องส่วนตัว
ให้วางอุเบกขา
เรื่องศาสนา
ให้เอาอุเบกขาวางแล้วก็ลุย
ลุยนี่สำคัญเนาะ ปล่อยวางทางใจได้
แต่ไม่ปล่อยปละละเลยในหน้าที่
จ้าภารกิจตอนนี้ชาวโลกที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างมากเลย เพราะชาวโลกนี่นะตอนนี้เสื่อมจากศีลธรรมไปเยอะ เพราะนั้นนี่ เห็นไหมจ๊ะคนสัตว์สิ่งของดินอากาศฟ้าจึงแปรปรวน เพราะจิตใจมวลมนุษยชาติวิปริต อากาศก็แปรปรวน เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ไปทำมีหน้าที่จะต้องเป็นกัลยาณมิตรให้กับทุกๆคนในโลก เห็นไหมจ๊ะ ดีไหม ทุกรูปแบบเนาะ นี่เอาอะไรดีจ๊ะ เธอเห็นประโยชน์อันใด
ศึกษาเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตแล้วก็จะได้ออกแบบให้ดีที่สุดครับ
กฎแห่งกรรมจ้ะ ใครเชื่อเหตุผล
คนนั้นเชื่อกฎแห่งกรรมครับ
จะต้องศึกษาเรียนรู้กันไว้ให้ดีนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามเนี่ยนะจ๊ะ ต้องศึกษาเรียนรู้เอาไว้ให้มีความรู้ติดตัวพอ ติดขาติดแข้งไม่ถึงก็ต้อง ใส่บ่าแบกขาไม่มันหนักนะจ๊ะ เรามีความรู้เนี่ย เวลาใช้มันจะได้มี ถ้าไม่มีความรู้เวลาจะใช้มันไม่มีจะใช้ซึ่งมันอันตรายเนี่ยอันตรายสำหรับ ชีวิตทีเดียวนะจ๊ะ อย่าทำเป็นเลนไม่นะอย่าทำเป็นแหลนไปนะอย่าทำเป็นแลนไปนะเนี่ย ชีวิตหลังจากตายแล้วนี่เอาเป็นชีวิตแห่งการเสวยผลนะจ๊ะ จะไปแก้ตัวจะไปกลับตัวอะไรยาก นี่จ้ะ เพราะเป็นเรื่องของผลแล้ว จะประกอบเหตุต้องตอนเป็นมนุษย์ นี่นะจ๊ะ ประกอบเหตุอย่างไรนี่ผลก็ออกมาเป็นอย่างนั้น นี่เป็นเรื่องสำคัญนะจ๊ะ ถ้าสุขก็สุขนาน ถ้าทุกข์ก็ทุกข์นาน นานอย่างที่เรานึกไม่ถึงเลย อย่างดื่มน้ำเมาเมาเลยนะจ๊ะ ไปตก มหานรกขุมห้านะ ซึ่งมีอายุยืนยาวนานถึง
6,000 ล้านล้านปีมนุษย์ครับ
จะ 6,000 ล้านล้านมีมนุษย์นี่ อย่าทำเป็นแลนไปนะ อย่าทำเป็นแลนนะนี่นะ เอากลับตัวไม่ได้นะอยู่ตรงนั้นนี่นะ อันตรายนะศึกษาให้ดีจ้ะ แล้วก็ อะไรล่ะพวกที่ไม่เข้าใจไม่มีปัญหาจ้ะ แต่ว่าเป็นห่วงพวกที่แกล้งอะ แกล้งโง่ คือไม่ใช่อะไรกลัวโง่จริงแต่หลัง จริงๆนะ อย่างเช่นพูดคำว่า อะไรภาคโปรดภาคปราบเลยเนี่ยนะ ที่จริงไม่ได้ขัดกันนะแล้วก็ไม่ได้แข่งกันด้วย ไม่ได้ขัดแอนไม่ได้แข่ง อย่างภาคโปรดนี่ก็ เพื่อขจัดกิเลสส่วนตัว สามตระกูล โลภะโทสะโมหะ นี่นะจ๊ะ ขณะภาคโปรดยังมีตั้ง หลายมโนปณิธาน บ้างก็อยากเป็นแค่พระอรหันต์ บ้างก็อยากเป็นพระบรมครูพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีตั้งสามประเภท ท่านก็ไม่ได้แข่งกันนะ แล้วก็ไม่ได้ขัดกัน ไม่ได้แข่งกันว่าใครจะมี สิทธิ์มากกว่ากันอะไรต่างๆก็แล้วแต่ว่าความปรารถนาของท่านเนาะ ตั้งแต่พระปัญญาธิกาผู้เจ้าใช่ไหมจ๊ะ ก็สร้างมาบารมีมายาวนานถึง
20 อสงไขยเกษตรแสนมหากัป
จ้ะพอบารมีเต็มเปี่ยมก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ โปรด มนุษย์เทวดาทั้งหลาย ให้บรรลุธรรมไป ก็ได้ระดับหนึ่ง ใช่ไหมจ๊ะ ระดับธรรมะก็ศรัทธาธิกาพุทธเจ้าสร้างบารมียาวนานถึง
40 อสงไขยเกษตรแสนมหากัปครับ
จะไปอีกเท่าหนึ่ง ยาวนานขึ้น บริวารนี่ก็มากขึ้นผู้บรรลุธรรมตามท่านก็มากขึ้น กว่าชุดแรก เพราะสร้างบารมีมากกว่ากันเท่าหนึ่งใช่ไหมจ๊ะ และประเภทที่สามวิริยะธิกาพุทธเจ้าสร้างบารมียาวนานถึง
80 อสงไขยเกษตรแสนมหากัปครับ
จ้า ยาวขึ้น บารมีมากขึ้น เพราะนั้นนี่ผู้บรรลุธรรมตามท่านก็มากขึ้น นี่ไงยังมีความปรารถนาที่แตกต่างกันและก็ไม่ได้ขัดกันแอนไม่ได้แข่งกันด้วย ว่าอยากจะเป็นวิริยะธิกาพุทธเจ้าศรัทธาธิกาพุทธเจ้าหรือ วิริยะธิกาพุทธเจ้าอะไรนี่ ไม่ได้แข่งกัน สามประเภทนี้ คือต่างก็ ช่วยกัน ขจัดกิเลสอาสวะส่วนตัว และก็ถ่ายทอดความรู้ ให้ ขจัดกิเลส สามตระกูลส่วนตัว ของแต่ละคนให้หมดไป เลขมโนปณิธานในพระปัจเจกพุทธเจ้า นี่จะ ท่านก็อยากปลีกวิเวกไปนั่ง จากกิเลสส่วนตัวท่านก็กิเลสสามตระกูลอันเดิมโลภะโทสะโมหะเหมือนกัน ก็ไม่ได้จะมา แข่งกันอะไรต่างๆ คือบางยุคนี่พระปัจเจกพุทธเจ้ามีปริมาณมากกว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้านานๆก็จะเกิดขึ้นพระองค์หนึ่ง แต่พระปัจเจกพุทธเจ้าเกิดที เยอะ ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ครับท่านพระอาจารย์ยืนยันนะ บางทีเราจะได้ยินว่า500พระองค์มั่ง มากกว่านี้มั่งอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ยนะจ๊ะ มโนปณิธาน หรือ ของมหายานเนี่ย ก็จะโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ไปให้หมดเลย เข้านิพพาน ไปพร้อมๆกัน ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาแข่งกับ เถรวาทอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ คือใครมีความปรารถนาอย่างนั้น ก็ทำอย่างนั้นไปแต่กิเลสตระกูลเดียวกัน ก็โลภะโทสะโมหะเหมือนกัน ธรรมดานะ ส่วนภาคปราบก็กิเลสสามตระกูลเหมือนกัน แต่ก็แทนที่จะ แก้ ทีละคนแรงต่างเหล่านี้ในอาจารย์เลยสอนก็ไปที่โรงงานผลิตกิเลสสามตระกูลนี่ มันก็แค่นี้ธรรมดานะ ไม่ได้แข่งแอนไม่ได้ขัดกันด้วย แต่เสริมกันช่วยกันเนี่ยขนสรรพสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ โลภะโทสะโมหะ สามตระกูลนี้เหมือนกัน แต่ว่าก็เอาไปเขียนเป็นอะไรไปไม่ทราบเลยจ้ะ เนี่ยแกล้งโง่อีกหน่อยก็จะ อาจารย์เนี่ยภาษาเนี่ยก็เรียกว่าจาดง่าว เนี่ยเดี๋ยวเนาะ เนี่ย ไม่ได้นะ นี่ใครแกล้งก็เลิกซะ ท่านกลับเนื้อกลับตัวได้ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรามรากันจา ดีไหม เห็นไหมจ้าเนี่ยโลกขาดกัลยาณมิตรไม่ได้เลย แล้วก็ ไม่ควรขาดเลยแม้แต่วันเดียว นี่เนาะ เพราะนั้นอย่าลืมนะ กองพลจักรพรรดิหัด ทุกรูปแบบนะ ไปช่วย ขจัดความเห็นผิด นี่เนาะความมืดบอดในดวงใจนั้น ไม่ว่าจะโง่จริงหรือแกล้งโง่ก็แล้วแต่นี่นะ ให้มามีความเห็นที่ถูกต้องและดีงาม ดีไหมจ๊ะ ถูกต้องด้วยดีงามด้วยมีความสุขสดชื่นเบิกบานกันทุกคนเลย ดีไหม เนี่ยเห็นไหมความเห็นหนึ่งที่ไล่ฟังเมื่อกี้เห็นไหม มีหลากหลายตั้งบางตำราก็บอก62ประการ บางตำรานี่ครูผู้ใหญ่โดนค้านบอกไม่61ครูผู้ใหญ่บอกอ้าวก็ตำราก็บอก62ประการความเห็นที่หลากหลายกันเนี่ย ไม่ใช่ครับ61 แต่จะต่างกันแค่ประการเดียวก็ตาม ทั้ง61และ62ก็มีความ ปรารถนาที่หลากหลายความเห็นกันเยอะแยะไปหมดเลย นี่ไง มันเป็นเรื่องธรรมดานะทำมันไม่รู้ นี่แกล้งโง่นี่เองหน่อยจ้า นี่ระวังนะ ได้เลิฟและห่วงใย หูก่อ อ๋อเนี่ยทำเป็น แล่นไปนะ สายว่าทีมวัด อ๋อปะเทียม อ๋อ เนี่ย อ๋อ ก็ไม่ได้แข่งกันเลยจ้ะ แข่งกันมีแต่พระกับมารน่ะ พระก็ทำเรื่องของพระ มารก็ทำเรื่องของมารไป ก็แค่นี้นะ